เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีลมหนาวกระโชกแรงนะครับ พัดพาต้นพริกนะครับ ให้ได้รับความเสียหายนะครับ ยอดพริกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อโดนลมแรงแล้วก็ความหนาว นะครับ ก็ทำให้ยอดพริกนะครับ มีลักษณะ อาการ ใบหงิกนะครับ ใบบิดเบี้ยวนะครับ ใบ มีรอยด่างดำนะครับ เนื่องจากผลกระทบของ ลมหนาวนะครับ ลักษณะอาการก็คล้ายๆกับ การเข้าทำลายของเพลี้ยไฟนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เพลี้ยไฟนะครับ เป็นเรื่องของ สภาพอากาศนะครับ ที่ มีลมกระโชกแรงนะครับ มีลมพัดแรง นะครับ แล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นนะครับ ส่วนวันนี้ก็อากาศร้อนขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับสำหรับ สวนท่านใดที่หมั่นฉีดยาป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟอยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยววันสองวันมันก็จะหายไปเองนะครับ ผมนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมนะครับ